แป้งมีนวดแป้งด้วยนะ ปึ๊บ มีแป้งเกี๊ยวทำเองกับมือ นี่ นวดแป้งปั้นเป็นมัดเลยเนี่ย โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนปลาหมึกเลยนะพลอยเนาะ เหมือนปลาหมึกเลยนะ โอ้ย ปึ๊บ ต้มเกี๊ยว เขากินอะไรบะหมี่ ดูดิ กินใส่แบบไหน ครับ ปึ๊บอืม อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอืม อ่า ลุงจะใส่แบบไหนดูดิ ออกมาแล้วพลอยออกมาแล้ว ครับอืมบางๆเลย
Wow.
เป็นไงอร่อยไหม ไข่เป็ดอร่อยไหม
เอ้ยสุกแล้วอ้าว
โอ้สุกแล้ว
ถูแล้ว
อืมอร่อย
ทำเล่นไป
อร่อยอร่อย
เอา
อร่อยไหม
ไข่เป็ดกินทานมาได้
อืมอร่อยไข่เป็ดอร่อย
อืม
ไข่เป็ดอร่อย
ทางสลอเขาขายสามฟองสิบโอ้ยยี่สิบอันนี้สี่ฟองยี่สิบของเออโอ้ย
ยังไม่ใส่มิกกี้เลย
ไม่ใส่เอานี่เปลือกออกกันเด
นี่นี่นี่หนูกินอันนี้ก่อน
กินตรงนี้ตรงนี้เนี่ยใส่แล้วให้พ่อใส่ให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลือกออกให้ โอ้พ่อถูบ้านใครอยู่บ้านครับวันนี้ อุปกรณ์ส่วนตัว <laughs> ซื้อให้โดยเฉพาะเลยอาถูบ้าน ถูไง โอ้มีล็อกด้วยนะอ่าเอาตรงไหนดี เอาตรงไหนดี ถูถูถู นี่ไงถูบ้านนี้ไงถูบ้านช่วยเด้อเอาถูแบบไหน ถูดิ ไฟโตยัง โอ้เอา ถูไป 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 โอ้ถูไปเอาให้รอบบ้าน เอาให้รอบบ้าน เอาให้รอบบ้านเลยนะ
โอ้หนอไม่ถูก
ใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน เดี๋ยวปลดล็อกที่ล็อกล็อกไงล็อกมัน ปลดล็อกอ่าดึงขึ้นดึงลง แล้วก็หมุนดึงยกขึ้นยกทำไงเออ ยกตรงนี้ดิ นี่นี่ยกข้างบนเนี่ยเออ
ไม่จะทำเลย
เออไม่ต้องช่วยเลย ไม่ช่วยก็ไม่ช่วยเอา เออ พอยังไปถูเอาไปถูพอแล้ว ถูแล้ว เอาถูแล้วไป เอาไปถูไปถูตรงไหนดี ถูตรงไหนดี ถูยังเนี่ยแถวนี้ถูยังเนี่ย ถูหมดแล้วฝั่งนู้นถูแล้วเอาถูอีกเอาถู ถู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  เออถูถูถู ถูให้สะอาด ถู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  ตรงไหนอีกเอา ตรงไหนอีกเอา ตัดกล้วยค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย แตะเลย อืม สวยเลยครับ อืม อืม เยอะไหมคะ ไม่เยอะ โอเค มันล้มครับผมแต่ก็แก่แล้วแหละ ประมาณนี้แหละได้แล้วแหละ ครับ โอเคไม่หล่น อืมพอแล้ว ตัด โอ้โอ้ มาไหม ลงมาลงมา โอ เค ได้อยู่ สุกไปลูกหนึ่ง อืม ได้แค่นี้แหละสุกแล้วแหละแก่แล้ว เก้าหวีครับสามสิบเก้าหวีเราจะขายกล้วยไปซื้อขี้ไก่กัน เพื่อจะได้กล้วยมันลูกใหญ่ๆกว่านี้ก็กล้วยมัน ดินมันเริ่มไม่ดีแล้วต้องใส่ขี้ไก่ครับไปซื้อขี้ไก่ ไปเอากล้วยไปขายแล้วก็ซื้อขี้ไก่กัน มามีไม่รู้เรื่องเนาะ <laughs> อันนี้กล้วยพลอยจะเอากล้วยไปส่งเนาะใช่ไหม พลอยจะเอากล้วยไปส่งค่ะ แล้วก็ซื้อขี้ไก่ด้วยเนาะ กินบะหมี่ด้วยกินบะหมี่สีขอด้วย อ่า let's go let's go เลยค่ะ ไป
อันนี้ตามเล็กตามใหญ่นะคะ เพราะว่ามันมีอ้วนกับ
ครับ แล้วแต่ยายนะว่าไปรถไม่ได้ซีเรียสหรอก แป้งมีนวดแป้งด้วยนะ ปึ๊บ มีแป้งเกี๊ยวทำเองกับมือ นี่ แป้งทำเป็นมัดเลยเนี่ย โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนปลาหมึกเลยนะพลอยเนาะ เหมือนปลาหมึกเลยนะ โอ้ ปึ๊บ เป็นเกี๊ยว จะกินอะไรบะหมี่ ดูดิกินใส่แบบไหน ครับ ปึ๊บอืม ปึ๊บ ไปแล้ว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 ปึ๊บ อ่า ลุงจะใส่แบบไหนดูดิ ออกมาแล้วพลอยออกมาแล้ว ครับอืมบางๆเลย พลอยมาเที่ยวสีขอค่ะมากินบะหมี่เนาะร้านตำไทย ฮะสีอะไรนะสีชมพู โอ้ กินอะไรดี ไหนโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนสีขอละแงงฮะโรงเรียนละแงงกวาง ละแงงละแงง เสียงโรงเรียนจีนเนาะ เขาเรียนภาษาจีนเหรอ นี่ห่าวนี่ห่าวนะ เราเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษ หืม
อนุบาล
อนุบาลอะไรภาษาอังกฤษภาษาจีน จะเรียนภาษาอะไร
สลิด
ภาษาอะไรดี ภาษาจีน
ภาษาจีน
China
ใช่
China
ใช่ใหญ่
你好 พูดได้ไหม你好 มีครับร้านหมี่สันไถอำเภอศรีขอ จังหวัดสุรินทร์ครับร้านนี้ เขาทำเองทุกอย่างนะเส้น เส้นหมูเด้งอะไรทุกชิ้นก็ทำเองทุกอย่างครับร้านนี้ต้นตำรับครับ อากงอาแปะนั่งกินน้ำชาอยู่ บรรยากาศ ตรงหน้าโรงเรียนละแงง ละแงงกวง อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ เอาอีกเหรออุ้ย อร่อยเลยครับนี่ทำเองกินได้อืม อร่อยครับอร่อย ทำเองทุกอย่าง วันนี้น้องพลอยมาเที่ยวอำเภอศรีขอ อิ่มยัง หมดแล้วเนี่ย อิ่มแล้วเนาะไปอยากกินน้ำแบบปลาน้ำให้ กินต่อครับ กินต่อครับ บรรยากาศในร้านครับ เท่าไหร่เนาะสองจานมีตังค์จ่ายไหมเนาะ โอ้อร่อยเหรอ
อิ่มแล้ว
กินแล้วก็เอาน้ำไหม อืมอร่อยอร่อย น้ำอร่อย น้ำไหม ยังยังแป๊บนึงครับ ให้เขาโอนให้อยู่ โอ้ไม่เหลือเลยครับ โอ้ยหั่นเสร็จแล้วมาดูกันมาเรียนด้วย เรียนทำแป้ง นี่หั่นเองทำเองขายเอง ไม่ต้องไปซื้อ หั่นเองเลยนะคะ เก่งมากเลย อันนี้เครื่องโม่เครื่องบด เป็นทำเองทำเองทุกอย่างนะพี่เนาะ
ครับลูกชิ้นหมูยอ
ลูกชิ้นหมูยอด้วยอืม อันนี้ห่อเกี๊ยวห่อเกี๊ยว บรรยากาศในร้านเต็มเลยครับ ไปดูรถไฟไหม ไปดูรถไฟไหม ร้านติดกับสถานีรถไฟครับ ทำเกี๊ยวเองครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรถไฟมาอย่างน้อรถไฟเที่ยงมาอย่างน้อ ป่ะนี่เขานวดเครื่องนวดแป้งไงนี่เครื่องนวดแป้ง ทำเองเครื่องนวดแป้งนะคะใช้แต่ก่อนใช้คนกำเป็นมัดเป็นมัด นี่ใช้เครื่องแล้ว พี่ก็ใช้เครื่องนวดหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไปเดินไปเดินเล่นกันไป เดินไป เที่ยวสีขอนะอำเภอสีขอครับสถานีรถไฟนะ บรรยากาศสถานีรถไฟสีขออำเภอสีขอจังหวัดสุรินทร์ครับผม เข้าไปทางอุบลก็จะเป็นสถานีบ้านกะลันครับเข้าไปทางสุรินทร์ก็จะเป็นกระโดนคอครับ ตรงนี้สถานีสีขอรภูมิครับ บรรยากาศสถานี ช่วงนี้ก็บ่ายโมงก็ยังไม่มีรถมาครับผมรถไฟยังไม่มาตอนนี้มากินบะหมี่ตรงนี้ บะหมี่ซำไทยเนาะบะหมี่โบราณครับอร่อยครับอร่อย บะหมี่เขาทำแป้งเองครับทำเส้นบะหมี่เองนะนวดนวดเส้นเอง นวดแป้งเองแล้วก็ทำแผ่นหมี่เกี๊ยวเองประมาณนั้นครับแล้วก็ทำลูกชิ้นหมูยอแล้วก็หมูทุบ ไม่ไปเหยียบตรงนั้นอ่ะ อืมอร่อยไหมบะหมี่อร่อยไหม อร่อยเนาะ อร่อย นางก็ happy รองเท้าไม่เอามาหรอก เดินเล่นหน่อยที่บ้านร้อน ให้ดูการ์ตูนก็ไม่ไหวก็ได้พามาแลนลี่ท่องเที่ยว พามา ไม่นั่งตรงนั้นไม่นั่งไม่นั่งยืนได้ เดินมา วับ <laughs> จ้าเอ๋ ทำไร เอ้ย กินบะหมี่หมดชามเลย ตีนดำแล้วพลอยเอ้ย อุ้ย ลมเย็นครับลมเย็นดีดีอากาศดี ช่วงนี้ก็ไม่ร้อนหรอกช่วงมกราคมกุมภา ช่วงอากาศดี โอ้ย <laughs> อะฮัม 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 อะฮึม อะฮึม อืม เซเว่นไหม สถานีรถไฟสีขอค่ะ ไปเดินไปไป ไปเซเว่นไหมกินนมไหมกินนมไหม เอานมไหม ไปไหม เดินไป กินนมเซเว่นไหม ตากินนมปะ ปองปองปอง ปองปองตีละครั้งไหม
หาเผาอะไร
หืม
ผี
มีระฆังด้วยพลอยระฆังโรงเรียนไหมมันคล้ายกันไหม มันคล้ายกันไหมอ่ะ มันไม่ใช่เหรอ เหรอ หืม อ้าวคนหาย กินนมไหมไปเซเว่นไหม ทางตรงไปก็จะเป็นรัตนบุรีเนาะเส้นนี้รัตนบุรี เฮ้ย เอา
เหรอ
อืม พลอย อืม เหรอนอนไม่หลับเลยเหรอ อืม จองตั๋วนะ ร้อนไหมล่ะพลอย มีมาด้วย เข้าเซเว่นครับหิว เอาจะได้อะไร นมเปรี้ยวไหม นมเปรี้ยวไหม เอาอะไรดี
ดูนี่
นมเปรี้ยว เปรี้ยวไหม
เอา
นี่เนาะ
ชม ชม
นี่เหรอ
ชม
นี่
ชมชม เอานี้วางก่อน
นี่นะ นี่
นี่วาง
มันเปรี้ยวไหมอ่ะ
โอเค
ผมครับซื้อนมเซเว่นอร่อยไหม มาเที่ยวอำเภอศรีขอครับ <laughs> ศรีขอ อ่าหน้าอ่าหลังสถานีรถไฟเนาะเขาเรียกทางนี้ต้องเรียกว่าหลังสถานีรถไฟศรีขอ อนุสาวรีย์ สุรินทร์ภักดีนะ บรรยากาศ ไป ขี่คอเที่ยวอำเภอศรีขอ ศรีขอรภูมิ
โอเค
อำเภอศรีขอรภูมิครับ <laughs> ได้อะไรผลมงผลไม้
แล้วก็
ร้อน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  ไปแล้วขี่คอเที่ยวอำเภอศรีขอ แวบ อ่า โอ้ยร้อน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  ร้อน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  อ่าโป๊ะไหม โอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว แล้วเอาใหม่ใหม่ก็ที่อำเภอศรีขอสถานีรถไฟศรีขอ <laughs> ลิง สถานีรถไฟ จ๊ะเอ๋ นี่เขาแข่งกีฬาเหรอพลอย
อะไร
อำเภอศรีขอครับผมทางไปรัตนะเป็นเนี่ย อืมอืมอืม อืม โอ้ยมาซื้อขี้ไก่ไม่ได้เลยค่ะไก่หมด <laughs> ฟาร์มใหญ่เลยนะขี้ไก่หมด โอ้ขายดีนะขี้ไก่อืมขี้ไก่ก็ขายดีนะ ขี้ไก่ไปใส่ผลไม้
โอ้ย แม่
เอาตีระนาด ทรงยังแบด
เที่ยวจางบอย
เธอไม่อินกับผู้ชาย
ถึงไม่อินจะไปใจไหมโบ
แบด
โบ บายบายบาย จุงยังเบ็ดบอยบอย
เอาใหม่ทรงอย่างแบดใหม่
บอยบอย บอย
ทรงยังแบดแซดยังบอย มาตีให้ก็ได้มาทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อิน
ตื่นเช้าขึ้นมาคือฟันเหม็นมาก ปากเหม็นมาก
แปรงนานๆดิลูก ล้างหน้าก่อนนอนนี่นะ ล้างหน้าล้างตอนเช้านะ ใครสอนพลอยอ่ะ ล้างหน้าล้างตอนเช้านะแปรงฟันแปรงนานๆไม่ได้แปรงแป๊บเดียว แปรงใหม่มั้งแปรงใหม่ได้ไหม ขอทีหนึ่งได้ไหม ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม ขอไหมขอใหม่ก่อน ขออีกทีรอบหนึ่งโอเคได้ไปจัดให้เลย เอาเอาดีๆสะอาดสะอาดสะอาดเห็นไหมฟองออกแล้วน่ะอู้มีฟองด้วยเอาอีกเอาอีกเอาอีกดิข้างในด้วย เอาไหมเอาไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีก นานๆหน่อยไม่ใช่แป๊บสองแป๊บ เอาหลายๆแป๊บโอเคนี่แหละข้างในด้วยข้างในข้างใน ในกระพุ้งในกระพุ้งโอเค ข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้ายข้างขวาด้วย โอเคอย่างนี้เขาเรียกแปรงฟันเอาอีกเอาอีกเอาอีกนานๆหน่อยเดี๋ยวปากเหม็นตื่นมาปากเหม็น ไม่มีใครหอมนะโอ้โห เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกโอ้โหเอาข้างในซ้ายขวาซ้ายขวาอืมอืม เอาเลยเว้ย มันนานไปหรือเปล่าโอเค
ให้ขาย
มาไปเอ้นี่แปรงนี้นี่โอเคนี่ โอเคนี่อ่ะไปม้วนปากอีก ตักน้ำม้วนปาก ตักน้ำมาม้วนปาก ม้วนปากนานๆก่อนนอนค่ะ ม้วนปากก่อนเลยอมน้ำ เอาตักมาตักมา ตักมา ตักได้ตัก เอาอม อมแล้วม้วนลง ม้วนด้วยนี่เต็มปากเลยนี่ ม้วนใหม่ก่อนม้วนอีกก่อน อมน้ำก่อน อมน้ำนิดนึง
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย <coughs> ไหนม้วนปากยัง